สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องนายดับเบิลของเรานะครับมีระบบสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับ ราคาเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเนี่ยก็สามารถมีอีโมจิแบบเท่ๆแบบนี้ไปใช้กันแบบเฟี้ยวๆกันได้เลยนะครับนะและยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับด้วยราคาเพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้นอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอีกแล้วนะนายดับเบิลนะครับวันนี้นะฮะผมก็จะมา มาทำอะไรดีวะ <laughs> คือช่วงนี้นะครับผมหายไปนานเลยนะครับนะก็หายไปประมาณ สิบ กว่าวันนะครับที่ผมไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับนะเกี่ยวกับ One Piece Bounty Rush หรือว่าช่องของผมนี่แหละนะครับนะเพราะว่าเข้าช่วงมหาลัยเนี่ยงานแม่งก็จะอย่างก็จะเอาผมให้ตายไปข้างนะครับนะซึ่งงานมันเยอะมากๆนะครับนะเวลาที่เราจะมาอัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูเนี่ยมันก็น้อยลงไปหรือว่าแทบไม่มีเลยนั่นเองนะครับนะซึ่งซึ่งว่าสั้นถึงตอนนี้พูดไม่พัด <laughs> ไม่ชัดละตอนนี้นะเป็นช่วงเวลาหยุดยาวนะครับนะ สามสี่ วันก็ผมก็จะได้มีโอกาสมีเวลาว่างมานั่งอัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับซึ่งคอนเทนต์ในวันนี้นะครับเป็นคอนเทนต์ที่จะมาบอกลารหัสเคียวจูโร่ของผมนั่นเองนะครับนะเพราะว่าอะไรนั่นแหละเพราะว่า ผมเนี่ยจะสุ่มแจกท่านผู้ชมนั่นเองนะครับนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้มีรหัสเล่นหรือว่าไม่รู้จะเริ่มเล่นยังไงนะครับหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่อะไรอย่างนี้ยังไม่มีรหัสจะเล่นนะครับนะก็สามารถจะเข้าร่วมสนุกกับกิจกรรมของผมได้นะครับนะกับการแจกรหัสเคียวจูโร่ของผมนะครับนะก่อนอื่นเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนนะครับว่ารหัสของผมที่ผมได้ปั้นมากับมือเลยเนี่ยแต่อันนี้นี่คือผมจะไม่ได้เล่นแล้วคือตอนนี้ผมมีสองรหัสมีเคียวจูโร่กับเจนไซนะครับนะแต่อันเนี้ยรหัสอันเนี้ยผมไม่ค่อยได้เข้านะครับผมก็เลยจะว่าเออให้คนอื่นไปดีกว่าหรือว่าแจกท่านผู้ชมดีกว่าเผื่อท่านผู้ชมจะเอาไปเล่นเอาไปขายอะไรก็แล้วแต่นะครับนะแต่คือผมเก็บไว้ตัวเองอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่ได้ไม่ได้รหัสมันก็ไม่คืบหน้าปล่อยทิ้งร้างผมรู้สึกเสียดายนะครับนะก็อันนี้นะครับจะมีเจ้าตัวละคร อี เอ็กซ์ ก็คือโซโลบุกถล่มนะครับนะเป็นเวลร้อย boost สองนะครับแล้วก็มีเศษเหรียญกับอ่าไอเศษเหรียญทองเนี่ยอยู่สองร้อยห้าสิบแปดนะครับนะเดี๋ยวผมไป ติ๊กอันนี้นะครับ ไอพวกตัวละครเนี่ยคือก็จะมีพวก อี เอ็กซ์ อ่าอีกสองตัวนะครับจะเป็นแชงกับบิ๊กมัมแดงนะครับนะซึ่งไอแชงเนี่ยก็มันจะบางบาง meta มันก็จะมานะแต่แบบมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบอยู่ๆมันก็กลับมาเล่นได้เฉยเลยนะนะช่วงที่มันตอนตอนที่มันโดน buff มั้งแต่ส่วนป้าบิ๊กมัมนี่คือไปแล้วไปรับนะครับ <laughs> ยังไม่มี meta ไหนให้แกกลับมาเลยนะแล้วก็ พวกสามโบอาอะไรอย่างนี้ก็มีสำหรับไว้ทำเหรียญนั่นเองนะครับนะก็บอกเลยว่ารหัสนี้นี่คือถ้าเอาไปปั้นต่อยก็ปั้นสบายแน่นอนนะครับนะส่วนปาร์ตี้หรือว่าพวก sup พวกอะไรพวกนี้เนี่ยคือมันต่ำเตี้ยมากนะครับนะคือมันจะมีพวก sup อันเนี้ยที่ผมทำไว้แต่ก่อนแต่อันเนี้ยคือผมมันเป็น sup ที่ มันไม่เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับนะเอาง่ายๆคือผมทำแล้วมันพังนั่นแหละนะครับนะผมก็เลยมานั่งทำใหม่คือซึ่งตอนนี้มันก็ได้ประมาณร้อยกว่านะครับยังไม่ถึงร้อยยี่เลยด้วยซ้ำนะครับนะซึ่งการปั้นไอตัวละครพวกแบบอ่าอันเนี้ยพวกตัวละครสองดาวสามดาวอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะปั้นง่ายกว่าพวกตัวละครสี่ดาวที่ผมเคยทำไว้อันนี้นะครับนะมันจะทำให้การปั้นรหัสเนี่ยปั้นได้ไวกว่านะครับนะซึ่งพวกแท็กอะไรพวกนี้อย่าไปต้องยังไม่ต้องสนใจอะไรขนาดนั้นนะครับนะทำพวกตัวละครสองดาวสามดาวอะไรพวกนี้ให้มันแบบเวลร้อย boost สอง skill ตันใส่เหรียญเก้า สามเหรียญอะไรอย่างนี้คือมันก็ดีแล้วนะครับนะสำหรับพวกตัวละครอ่าสองดาวสามดาวเพราะว่ามันทำง่ายนะมันทำแป๊บเดียวมันก็ได้ แท็กเขาเรียกว่าไงอ่ะได้เปอร์เซ็นต์เยอะแล้วนะครับนะสำหรับพร้อมเล่นไวนั่นเองนะครับนะคือเอาง่ายๆพวกรหัสที่เพิ่งเริ่มเริ่มเล่นใหม่ทุกอันเลยนะครับนะก็คือควรที่จะทำพวกตัวสองดาวสามดาวพวกลูฟี่โซโลอูซบอะไรพวกเนี้ยเออพวกร่างไก่ๆอะไรพวกเนี้ยทำไว้เลยนะครับนะให้มันตรงสีด้วยก็จะดีมากนะครับแต่ไม่ต้องตรงสายถึงก็แบบตรงสายทุกอันอย่างเช่นแบบทำซับสีหมัดสายหมัดก็หมัดทุกอันเลยนี่ก็คงไม่ต้องขนาดนั้นนะครับนะก็คือเอาตัวที่มันทำพอทำไหวแล้วแหละนะครับนะ ส่วนตอนนี้นะครับ rank ของผมเนี่ยมันอยู่ที่ S ธรรมดานะครับนะซึ่งตอนนี้ผมก็จะมาเล่นเขาเรียกว่าไงเล่นบอกลาแล้วกันนะครับนะส่วนกิจกรรมเนี่ยเดี๋ยวผมเอาไปบอกท้ายคลิปแล้วกันนะครับนะว่าผมเนี่ยจะเอากิจกรรมแบบไหนมาสุ่มแจกให้ท่านผู้ชมนั่นเองนะครับนะแต่ก่อนตอนเนี้ยเอาเจ้าโซโลของเราเดี๋ยวไปลุย rank ดีกว่านะครับนะว่าสัก สองสาม เกมเนี่ยมันจะชนะสักกี่เกมกันเชียวนะครับนะไปเลยดีกว่านะครับ let's go มาแล้วไงแล้วเป็น stage เมืองเดรสโรซ่าเนี่ยผมขอเพิ่มเสียงเกมแป๊บนึงนะเออสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับฝั่งโน้นมีโอ้ยอย่าเพิ่งนอนช่วงตอนนี้เป็นช่วงเวลานอนแล้วผมไม่นอนนะครับนะ ทีมเรามีโรเจอร์หนวดขาวอ่าเอยามาโตะถือว่าดี ฝั่งโน้นมีคิดรอนะครับนะก็เป็นตัวที่ ผมแบบไม่ค่อยจะชอบหน้าเท่าไหร่เวลาเล่น <laughs> คือถ้าเวลาเล่นโซโล่นี่คือไม่ชอบหน้าคิดรอเลยนะคือ skill มันเข้าแรงเกินนะผมไม่มีเวลาได้เอ่อเข้าตรงเคาน์เตอร์อะไรนะครับมัน skill แบบ ทิมทีผมก็ลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงแล้วนะครับนะ ฝั่งนู้นมีหนวดขาวด้วยคือหนวดขาวนี่กันดีนะครับติดย่นอะไรพวกนี้นี่คือโซโลไม่ชอบย่นอยู่แล้วเอ้ยมันไม่ชอบย่นอะไรล่ะติดสั่นเออมันไม่ชอบสั่นอยู่แล้วนะครับนะคือควรจะใส่เอ่อเซตเหรียญย่นสั่นย่นเอ่อแข็งย่นหินอะไรเงี้ยคือมันก็จะดีมากสำหรับโซโลในช่วงเวลานี้นะเพราะว่าโซโลมันไม่ต้านซีซีนะครับมันไม่ต้านพวกแบบสถานะอะไรพวกนี้มันอย่าเฮ้ยจะมาดงมาดึงกันหน้าด้านๆก็เกินไป มาเดผมยังจำ step การตีได้อยู่นะเฮ้ยจึ๊บมันจะยิงอ่ะยิงว่าวเหรอจ๊ะป้าป้าป้ายิงว่าวเหรอป้าอืมโดนไปเฮ้ยโอ้โหผมเจ็บผมเจ็บมาก เคาน์เตอร์โอเคโดนช็อตซวยเนี่ยแหละโซโลมันไม่กันสถานะโอ้โหเรียบร้อยหลับ ยาวครับ <laughs> ยาวเลยคือโซโลมันไม่กันสถานะนะครับท่านผู้ชมก็ต้องหาเซตเหรียญพวกนี้เอ่อพวกย่นหินย่นสั่นอะไรมานะครับนะเพื่อที่ทำให้โซโลมันเล่นง่ายขึ้น แต่ตอนนี้ผมขอสับเถิด dash มาแล้วก็โดนไปอุ้ยแต่มันใช้ skill โอ้ย คือปิ้นจะไปยืนนอกธงทำไมวะไอ้นั่น มาโซโลผมเกิดใหม่รอบที่สองก็เป็นก็เป็นอะไรเฮ้ยมาดงมา dash สับหลับไปไอ้น้อง ผมต้องเดินไปทางซ้ายบิ๊กมัมไอ้มัน dash ซะแล้วซะด้วย เอ้ยอะไรมาโอ้โหยัง skill ยังอยู่อีกเหรอเนี่ย อะไรแล้วมันแรงนะนะมันเออนั่นน่ะโอ้โหติดกันตายเลยซวย ตัวอะไรมาไคดงไคโดโอเค ผมได้อยู่แต่ไม่น่าจะใช้ skill counter ง่ายๆนะเฮ้ยโอเค boost ติด ไอ้นี้ค่อยยังชั่วค่อยชื่นใจหน่อยมันพุ่งมาแน่นอนเอ้ยชึบปึ๊บ เออโอ้โห ผมโดน skill เดียวหลับ มันเกินไป boost ห้าสิบโอ้โหไปเล่นคนเดียวไป มา เอาโอเด้งผมมาก่อนผมต้องลงไปช่วยล่างแล้วเนี่ยสวยวิ่งไม่น่าวิ่งทันแน่เลยว่ะไม่ดึงสองคนเอ้ยหนวดขาวอ่าสวย ผมก็ปาดลงไปฮึบ แล้วผมก็สับชาบเขาให้เออได้มาตัวหนึ่งสวยๆโอ้โหเราโดนสั่น เป็นหนวดขาวซะด้วยผมจะโดนเออนั่นแหละโดนดึงเลยไม่ทันว่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเอาจากหนวดขาวคืนก็ได้ โอเคเอ้ยมันสับโอ้โหผมเลื่อนเหลือหนึ่งคือโอเด้งเนี่ยกับโซโลของผมเนี่ยถ้าจะเอาไปเล่นต่อนะท่านผู้ชมก็ทำเหรียญย่นสั่นย่นหินอะไรเรียบร้อยเพราะว่าโอเด้งมันโอ้ยมึงก็เออ โอเด้งถ้ามันโดนสั่นโดนหินอะไรอย่างนี้เวลาในธงมันจะแบบเออจ๊บหลับไง <laughs> มันจะหลับแบบนี้เลยนะครับนะ เออเฮ้ยด้านซ้ายเกินไปหรือเปล่าด้านซ้ายอย่าพึ่งโอ้รอให้มัน skill หมดก่อนอ่ะชาวึบสับเข้าให้ถอยไป ตั้งเคาน์เตอร์จ๊บปึ๊บฟันโอ้โหไม่เงยไม่ติดไม่ตรงไม่ติดอะไรเลยหลับอึ๊บอึ๊บฟันฟันโอ้โหโอ้โห คือมันแรงอ่ะคือ <laughs> ผมไม่ได้ทันได้เคาน์เตอร์ด้วยซ้ำคือเคาน์เตอร์กดไปปุ๊บก็ต้องแบบคือไอ้ skill คิดเนี่ยมันยิงเสร็จปุ๊บมันจะทำให้เราล้มใช่ไหมแล้วคือโซโล่มันเวลามันตั้งเคาน์เตอร์แล้วถ้ามันล้มอ่ะมันจะเคาน์เตอร์ไม่สำเร็จไงหลับไป โอ้ยโอ้ย เย็นๆไว้นะเอสผมต้องไปดึงแล้วสวยไม่ทันนะเนี่ยผมดึงผมดึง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 โอเคดึงดึงดึงมาช่วยกันดึงมาช่วยกันดึงโอ้โหหัวแตกเรียบร้อยแพ้โอ้ย นอนไม่หลับแน่เลยคืนนี้ <laughs> โอ้ stage เมืองเดดโลซ่าแล้วก็ฝั่งนู้นมีจาบราจาบราผมรู้สึกว่าผมผมไม่ชัวร์นะว่าตัวผมมันจะสู้ได้นะแต่อย่าท่านผู้ชมอย่าไปคิดว่าแบบเห็นสีชนะอย่างนี้แล้วจะไปสู้มันได้นะครับนะคือจาบามเป็นตัวเข้าใหม่ผมยังไม่ได้รู้รายละเอียดเยอะเลยนะแต่มันก็มันก็คือมันก็เข้ามานานแล้วแหละแหละแต่คือมันเป็นตัว legend ล่าสุดไงซึ่งผมไม่ได้รู้รายละเอียดแบบพวก skill หรือว่าแบบคุณสมบัติแฝงอะไรของมันมันมันจะมันจะเก่งขนาดไหนนะ โอ้โห boost เจ็ดสิบแปดคุณพระคุณเจ้า มา ready แล้วไปคือมันก็โอเคนะครับที่ฝั่งนู้นนี่คือมันมีโซโลให้เราแบบพอแบบถูๆไถๆฟันกันเองได้อย่างเงี้ยมีแชงด้วยที่เราแบบสู้ชนะทางนะแต่จาบาผมไม่แน่ใจว่ะ เฮ้ยโซโลเอาไปกินก่อนหนึ่งทีจาบาหลบไงหลบ you know หลบ ฟันอึ๊บโอ้โหโอ้โหโอเคได้อยู่ได้อยู่ถือว่าเราฟันแรงหรือว่ามันเบาหรือว่ามันบางวะ เฮ้ยบางเกินไปเปล่าพี่ พี่โอ้โหพี่หลับเลยโอเคถือว่าดีครับมาเด้ตีมา เฮ้ยสวยสวยแล้วเราโดนฟันคืนโอ้โหหลับครับ <laughs> ผมเหมือนรีบตั้งสเคาน์เตอร์เกินแล้วเราก็โดนตั้งสวนแล้วก็ตายเลยนะครับโอเคเอาโอเด้งมาก่อน ลงไปช่วยหนวดขาวจังดีกว่า อย่าเพิ่งตายนะหนวดขาวตายยังวะยังมันจะมันจะตายง่ายขนาดนั้นเฮ้ยโดนเคาน์เตอร์โอ้โหโอเคไม่เป็นไร เฮ้ยมันหลบได้โอ้โหอะไรมันจะเก่งเบอร์นั้น ซึบหลบ skill อัดเข้าไปไม่ตายอีกเหรอเนี่ย อึดจริงๆอึดจริงๆเลยนะตัวแค่นี้อึ๊บโอเคเราได้ดึงครับเรายึดยึดธงก่อนไม่ทันหรอกมึงเนี่ยอย่าโอ้โหจาบะ ไออย่างเงี้ยเราชอบฟันโอเคตายครับหลับเลย อะไรโอ้โหดีนะมีกันตายไม่งั้นแห้งไปแล้วโอเคผมแดชดึงเลย จาบามาเดอย่านะแฉงยังไงยังไงเอ๊ะจะฟึบ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเค อย่าอย่าเราไม่ออกธงครับเฮ้ยมึงจะตีไม่รู้เรื่องเลยเฮ้ยโอ้โหซวยซวยเราออกจากธงอยู่เอือก <laughs> เราออกจากธงไม่ทันแบบเสี้ยววิอ่ะเราหลับแล้วนะครับ <laughs> เรามาว่ามาไวหลับง่าย อะไรนี่โอเด้งอย่าเล่นโอเด้งอย่าออกจากธง you know ผมเอาเฮียแกให้ตายก่อนเฮ้ยเฮียแกไปนู่นแล้วซวยผมต้องไปดึงธงอื่นแล้วเนี่ย เอ่อหนึ่งนาทีสิบสองวิละเอาแชงกันธงซะด้วย แต่เราก็อยากแบบ say hi hello goodbye กับแชงไงไม่ได้แชงไม่เจ็บปุ๊บเจ็บจริงๆเลยให้สองทีพอ ผมดึงเลยครับ ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นนี่จะมานานไงแม่งมาละจาบาอย่า จะมารบกวนการดึงกันทำไมล่ะการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่อือหือตายเลยเหรอโอ้โหลืมไปแล้วไม่ใช่โอเด้งไอเราก็รับตีนมันเต็มๆ <laughs> สวยละสี่สิบเจ็ดวิ เกมนี้นี่คือวันนี้นี่คือจะแพ้รวดเดียวอย่างเดียวเลยไอโอเด้งเออไม่ไม่ skill นี้มันไม่ได้ใช้แบบเขาเรียกว่าไงทะลุกันตายมันต้อง skill สองเมื่อกี้ผม skill ผิด โอเคโอเคช่วยเพื่อนดึงครับช่วยเพื่อนดึงช่วยเพื่อนดึงช่วยเพื่อนดึงถือว่าทันอยู่ทันอยู่สามสิบวิครับแล้วเราก็ไปเลยหนวดขาวมันน่าจะเอาโอเด้งอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ดึงเขาเรียกว่าดึงล่อซื้อเขาเรียกว่าดึงเชิงความสนใจฝั่งนู้นมันจะได้มาสนใจที่เราเอ้ยเอ้ยเอ้ยตรงนี้ตรงนี้ต้องเอาตรงนี้ต้องเอาสามสองฮึบเข้าไปโอ้โหได้คู่มันต้องอย่างนี้ไอ้น้อง <laughs> เฮ้ยแชงเอ๋ยมาตีแบบเสิร์ฟให้ก็ขนาดนี้โอ้โหดีนะเราไม่ตายโอเคดึงแล้วได้ธงครับสี่หนึ่งไอ้อย่างนี้แล้วก็หลบเข้าไปหนึ่งทีแล้วแล้วก็สับคอไม่โดนใครมันโดนแหละแต่มันไม่ตายตายสักทีตายสักคนโอ้ไม่ตายโอเคแต่เราได้ช็อตสวยมาแล้วหนึ่งช็อต <laughs> ช็อตปาดคู่โซโลหลับคู่เลยนะครับเราได้ M ปะเกมนี้โอ้ได้ M ซะด้วยมันต้องขนาดมันต้องอย่างนี้แหละนะครับเล่นขนาดนี้แบบปาดคู่ขนาดเมื่อกี้นี่คือไม่ได้ M ก็เกินไป โอเคครับก่อนจะจบคลิปกันไปนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเขาเรียกว่าไงเซตเหรียญหรือว่าพวกเหรียญต่างๆของผมว่าผมมีอะไรบ้างนะครับก็ ที่ทำไว้ก็ประมาณนี้นะครับคือทำไว้ไม่ได้ทำมาเยอะนะครับพวกอินเวนต์อะไรก็จะมีพวกซันจิโซโลลูฟี่อะไรพวกนี้ที่เป็นของตัวหลักๆนะไออย่างพวกอ่าไออันเนี้ยบอนนี่ตาบอนนี่วัยเด็กอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ทำนะครับนะก็มันก็มีแหละที่แบบตีไว้แบบครบสามช่องแล้วท่านผู้ชมก็ถ้าจะทำเพิ่มก็สามารถเอาพวกแบบ เศษเอามายัดได้นะครับนะไออย่างนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะไอเทมผมมีก็มีเยอะอยู่นะอืมประมาณนี้นะครับนะก็ท่านท่านผู้ชมคนไหนอยากจะมาปั้นลงปั้นเหรียญใหม่อันนี้คืออันนี้ผมทำไว้นะครับนะก็ จะเอามาจัดยังไงก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับส่วนเงื่อนไขก็สำหรับเงื่อนไขการแจกเจ้ารหัสนี้นะครับนะก็คือท่านผู้ชมเนี่ยต้องกดไลค์คลิปวิดีโอของผมนะครับนะแล้วก็กด subscribe ช่องของผมนั่นเองนะครับนะแล้วก็คอมเมนต์นะฮะว่าทำไมถึงอยากได้นะครับนะแล้วผมก็จะเอาชื่อของท่านผู้ชมเนี่ยมาใส่ในวงล้อหมุนนะครับนะซึ่งถ้าคอมเมนต์ไว้ได้หลายคนหรือว่าคอมเมนต์น้อยก็ท่านผู้ชมก็จะมีโอกาสได้เยอะนะครับนะคนไหนคอมเมนต์ไว้เนี่ยคือผมก็จะเอาชื่อคนนั้นน่ะมาใส่ในวงล้อแล้วผมก็จะ อัดคลิปแล้วก็ สุ่มหมุนวงล้อตรงนั้นเลยนะครับนะถ้าแล้วเวลาท่านผู้ชมคอมเมนต์เนี่ยก็บอก Facebook ที่ใช้ในการติดต่อไปด้วยนะครับนะเวลาผมติดต่อไปหรือว่าผมบอกว่าท่านผู้ชมได้เนี่ยท่านผู้ชมจะได้ผมจะได้ติดต่อท่านผู้ชมไปง่ายๆนั่นเองนะครับนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe นะครับเป็นกำลังใจต่อไปกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ see you again next video นะครับสวัสดีครับ